ขณะนี้ตี 5 หน่อยๆ ดึงไปโลดได้ ผสมเทียมครับ ลอดได้เด้อ เอาเชือกลอด ลอดหอม ลอด เออ งัวสาว อายุจักปีก็ 2 ปีกว่า
2 ปีกว่า 2 ปี 7 เดือน
บ่แสดงการเป็นสัดเลย <laughs> เลยทำการเหนี่ยวนำเป็นสัดให้ครับ ขึ้นชัดเจนเลย อ๋อ ต้องได้กระตุ้นตัวนี้แหม บ่ลอดก็ได้อ้าย เอามัดต่ำๆ เลย เอามัดใส่อันนั้นเลย นั่นแหละ ถ้าใส่เสาน่ะถืกแล้ว หรือจะลอด เออ ลอดไปเลยก็ได้ เอา
โอเค
ลอดไป ลอดไปแล้วเอาเชือกมัด
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
อ๋อ ขึ้นชัดเจนเด้อนี่แหม
ขึ้นคักมันบ่
ฮ้องคักบ่ว่านี่นะ
โอ้ย ฮ้องแล้ว
แสดงว่าชัดเจนเด้อนี่ ขึ้นโคมตัวอื่น
แม่น โคมอยู่ โคมกับน้ำแตกออก
น้ำเลย เมือกใส
เมือกใส
อวัยวะเพศบวม
เมือกใสๆ
เข้าสูตรครับ เข้าสูตร หลังจากที่เฮ็ดฮอร์โมนเหนี่ยวนำเป็นสัดให้ครับ ก็ขึ้นโปรแกรมตามโปรแกรมครับ แสดงว่าตอบตรงเป๊ะเลยบ่
แม่น
โอ้
2 อาทิตย์
เออ เออ
2 อาทิตย์
แม่น งัวสาวก็ 14 15 มื้อ สอดแล้วก็ถอด หลังถอดนี่ 2-3 มื้อ จะแสดงการเป็นสัด บางตัวก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับ ช้าไวก็อยู่ในช่วงนี้ แต่ตัวนี้ก็ตามโปรแกรม <coughs> ขึ้นชัดเจน ขึ้นฮ้อง ขึ้นโคมตัวอื่น บ่กินหญ้า ครับ อวัยวะเพศบวม ชัดเจนเด้นี่ ถือว่าตอบสนองต่อฮอร์โมนอย่างคักเลยเด้อนี่ พุ้นน่ะ น้ำเมือกใสๆ หลักฐาน โอ้ เมือกใสๆ หลักฐานใสๆ เออ หลักฐาน
โอ้ แม่นเลยเนาะ บวมๆ นี่ เออ น้ำเพิ่นนี่เด้วานนี่
แม่น นี่บวมๆ เบิ่ง
น้ำ
เพศมันบวมนี่
เมื่อคืนก็ฮ้อง โอ้ ยังฮ้องอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้
ชัดเจนอยู่นี่
โอ้ คักอีหลีว่ะ เขาจะกะเอิ้นมาเบิ่งให้แต่เฮิงดอก จนสิเข้า 3 ปีงัว เออ ฮอดเดือน ฮอดเมษาก็ครบ 3 ปีงัว
เออ ก็เลยงัวสาว
ซื่อๆ อยู่
เงียบ ขี้ออกได้แต่ขี้ ได้แนวบ่ขึ้นให้จักเทื่อ
เออ แม่น
ปกติงัวสาวก็ปีปลาย 2 ปีต้นๆ ก็ขึ้นแล้วครับ แต่นี่มันจะเข้า 3 ปีเนาะ
แม่น สิเข้า 3 ปี เมษานี่ เมษาก็ 3 ปี
เออ
เลยจ้ะ
ถือว่าตอบสนองต่อฮอร์โมนอยู่นี่
บ่กวนบ่หยังหมู่เลย ซื่อๆ อยู่ เออ หายมันเป็น
นี่แหละ นี่ชัดเจนได้ นี่หลักฐานของแท้
แม่น แม่นไปเลยนี่
หลักฐานของแท้เลยนี่
แสดงว่าออกอยู่เมื่อคืนนี่ก็ออกเลย
ไหลครับ ตอนเพิ่นนอนมันจะไหลออก
ไหล
เปิดเบิ่งดูอ้าย เปิดเบิ่งปีเพิ่นดู นั่นบวม เปิดหิมๆ ออกดู หันมา
โอ้ นั่นนี่เนาะ
แม่น ปกติมันจะเหี่ยวกว่านี้แต่นี่มันบวม
โอ้
มันโยดเทะๆ อยู่ มันๆ นั่นน่ะ ฮะ หลักฐานขึ้นชัดเจนครับ
น้ำ
ตอบสนองดี
เหนียวๆ น้ำ แสดงว่าเมื่อคืนก็ออกอยู่นี่
แม่น
ไหลอยู่นี่ คักขนาด
แล้วครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเฮา ถ้ากรณีงัวสาว เลี้ยงไปปี 2 ปีบ่แสดงการเป็นสัด เฮาก็สามารถที่จะเหนี่ยวนำกระตุ้นเป็นสัดให้เพิ่นได้ บัดนี้กรณีที่คลอดลูกใหม่ งัวคลอดลูกได้ลูกมา ก็บางตัวก็ 5-6 เดือน บางตัวเป็นปีบ่แสดงการเป็นสัด เฮาก็กระตุ้นเหนี่ยวนำเป็นสัดให้ได้ ครับ กรณีที่สัดขึ้นบ่ตรงรอบ หมายความว่าปกติ 21 วันครับ ขึ้น แต่ขึ้นรอบแรก แล้วก็ห่างไปอีก 3 เดือน 2-3 เดือน บ่ตรง 21 วันก็สามารถที่จะรักษาได้ครับผม และกรณีสัตว์บางตัวที่ขึ้นยาวนานกว่าปกติ หมายความว่าปกติ 12 24 ชั่วโมงอะ 24 บ่เกิน 24 ชั่วโมงนะ สัตว์บางตัวส่วนมาก แต่สัตว์บางตัวที่เป็นกรณีแบบยาวนานคือ 3-4 วัน 5 วันขึ้นไปเรื่อย เมือกใส ก็สามารถที่จะแก้ไขรักษาเพิ่นได้ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ก็ขึ้นตามโปรแกรมอยู่นี่ เดี๋ยวทำการผสมเทียมให้
โอเค
ครับ <coughs> ครับ สอดได้ ครับผม เพิ่นยังบ่ทันได้ฟื้นเนาะตัวนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผสมเทียมให้ครับ โอเค ขณะนี้ตี 5 ครับ สมแต่เช้า
บวมเลย
ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อย
<laughs>
ชัดเจนได้ ชัดเจน โอเค
ชัดเจนเลยเนาะ เดี๋ยวนี้
ครับผม ครับ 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 โอเค โอเค
เอาน้ำหมูได้ไหม
ปัญหาแรกผ่านพ้นไป คือบ่แสดงการเป็นสัด ปัญหาที่สองบัดนี้ ต้องผสมเทียมให้ติด
เอาปัญหาที่สองต่อไป
แม่น มันมีปัญหาต่อไปอยู่เด้
<laughs>
เลี้ยงสัตว์เราต้องศึกษา เจ้าของสัตว์จะต้องเป็นเซียนเด้อครับเด้อ นี่คืออ้ายบ่เคยเห็นนี่ กรณีแบบนี้ก็ต้อง เฮาต้องเรียนรู้และเป็นเซียน ต้องเป็นเซียนครับ
บ่แม่นว่าผสมแล้วสิได้
แม่น ต้องเข้าใจธรรมชาติ เพิ่นก็ยังว่าปศุสัตว์ส่งเสริมต้องมีประวัติ หมายความว่าจะต้องมีทะเบียนฟาร์มสัตว์แต่ละตัว จะต้องมีประวัติสัตว์แต่ละตัวไว้
ว่าเพิ่นสิติดให้เฮาอีกบ่ อันนี้ก็คือปัญหาอีกคือกัน
แม่น นี่ปัญหาต่อไปคือเฮาจะต้องศึกษาเวลาแล้วบัดนี้ ผสมเทียมให้มันติดแล้วบัดนี้ โอเค ครับ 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 ปัญหาที่สองบัดนี้
ติดตาม
ครับ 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 โปรดติดตามต่อไป ครับ ครับ เรียนรู้กันไปครับ
โอเคโอเค
ผู้เลี้ยงงัว เป็นเซียนไปนำกัน โอเค